รักพี่เบลนะถึงได้แกล้งอ่ะ
ฉันก็รักแกมากเลย บอกตามตรง
เทนพร้อมนะบีมพร้อม เทมพร้อมนะครับระวังเริ่ม คู่นับครับคู่นับไปด้วย
คู่กลางโหดจัด
โอ้ยเทนเร็วมาก
เร็วอ่ะ นับดังๆดังๆ
คู่นับไวๆครับจะได้มีกำลังใจกันครับ
โอ้โห
เบลนับดังๆ
4 15
ขึ้นมาจากไหนเนี่ย
16 8
โหดิ้น
20 21
แตงไทยกดน้ำหนักหน่อย
23 24 25 26
หนีบเข่าแตงไทยเข่าแตงไทยอ่ะ
อย่ายอมขึ้นอีกเทมขึ้นอีก
9
ขึ้นอีก
32 33 32 34 33
แตงไทย ไม่ทับปลายเท้า
เอาเทนเริ่มหมดแล้ว เทนขึ้นมาใช่
9
เทนจะยอมขึ้นอีก
กี่นาทีแล้วพี่กี่วิแล้วครับ
50 วิ อย่ายอมดิเทนขึ้นอีก
4 7
ไอ้ยังไม่ได้อาสี่
9 8 5 4
3 2 1หยุด
โอเคนอนลงไปครับผ่อนคลายกล้ามท้องครับ เยี่ยมเยี่ยมผ่อนคลายกล้ามท้องลงไปครับ
สุดยอดแล้วเดี๋ยวเรา
อ้าวแตงไทยก่อนได้เท่าไหร่57โอ้โหเยี่ยมครับตบมือให้เพื่อนครับ เบลบีมได้เท่าไหร่ โอเคเก่งครับเก่ง
ไงเทม
55ค่ะ
โอ้โหให้ดีขึ้นนะ
ทุกคนดีขึ้นหมดนะทุกคนดีขึ้นหมดใครรับบีมได้เท่าไหร่43คราวนี้51
ต่อไปทุกคนจำไว้นะว่า
ทุกคนดีขึ้นหมดนะครับ
3 คนจะไม่น้อยกว่านี้อีกแล้วขออีกทีนี้57 51 50 55โอเคครับ
แมตช์ต่อไปใครดี วันพฤหัสต่อไป
โอ้ย
ไหวไหม โอเคครับลุกครับลุก มีเก็บเลยไหมครับ อะไรเพิ่ม
คุณครูอาร์ตครับเก็บเลยไหมครับเก็บเลย
เก็บบอกครับเก็บ
เก็บเลยครับ
ไม่เป็นไรเอามี